วัสดีค่ะกลับมาพบกับแอดมินผิงผิงอีกเช่นเคยนะคะวันนี้รู้ไม่เอ่ยว่าจะมาพูดเกี่ยวกับอะไรเห็นถึอกระโหลกอยู่ตรงนี้นะคะใกล้เทศกาลอะไรเอ่ยรู้กันไหมคะ,ะวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเทศกาลฮาโลวีนนะคะตรงกับวันที่31ตุลาคมนะคะวันฮาโลวีนคือวันปล่อยผีนะคะ <Okay. S 1> เด็กๆก,ก็มาจะแต่งตัวเป็นผีแฟนซีนะคะออกไปเล่นทริกออทีทรู้ไหมคะว่าทริออทีทคืออะไร ทริคก,ก็คือการไปหลอกแต่งตัวเป็นผีเพื่อไปหลอกตามบ้านหรือทริ k คือเด็กๆจะไปขอขนมตามบ้านนะคะวันฮาโลวีนจะมีสัญ,ญลักษณ์เป็นฟักทองนะคะหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าแจ็คโอลเลนเทนค่ะต่อไปนะคะก็จะไปเป็นแต่งหน้าดีม,มลุกฮาโลวีนกันนะคะไปเริ่มกันเลยค่ะขั้นตอนแรกของการแต่งหน้านะคะทุกคนก็ต้องลองรองพื้นก่อนนะคะลูกนี้ไปไหนได้บ้างะคระับลูกนี้นะคะส่วนมากก็จะ แต่งไปเที่ยวตามผับตามบาหรือว่าเป็นร้านอาหารนั่งชิลอะไรอย่างนี้นะคะพอลงนองพื้นเสร็จแล้วเราก็ต้องลงแป้งต่อนะคะ,อะพอเราลงแป้งเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเขียนคิ้วกันนะคะจดมากตีนรูคราวีนะคะก็จะเป็นตีแบบแต่ง อันนี้มันคลายล็อกแอนโลหรือเปล่าคะใช่คะ่ะตามซีมเนียเลยเสื้อก็ล็อกล็อกเลยเนะะยาะใช่ซีมฮาโลวีนก็คือจะเป็นซีมแบบผีเสร็จคิวแล้วนะคะต่อไปเราก็จะมาทาตากันนะคะด้วยอายแชโดว์นะคะอันนี้ต้องแต่งโทนเข้มไหมคะตาตาแล้วแต่ความชอบคะ่ะแล้วแต่สีปากที่จะทาไหมคะอันนี้จะเริ่มเป็นสีอะไรนะเป็นออกสี น้ำตาลน้ำตาลแดงๆมุ้งคือแนวฮาร์วีนเลยใช่ไหมใช่ค่ะแบบเรดวายเลเวลเบสอย่างนี้ใช่ไหมมาเลยค่ะวันนี้จะมาแต่งธีมในลุคออกโทนสีแดงๆนะคะแซคูล่าอย่างนี้ใช่ไหมเป็นแดงล่างอ๋อเหมือนเสื้อทอยู่ในของคนแต่งอย่างนั้นแนวอย่างนั้นธีมฮาร์วีนจะมีแบบออกโทนแดงๆแล้วก็โทนดำพอทาตาเสร็จนะคะก็จะมาแบบทำไฮไลท์ทำไฮไลท์ตรงจมูกแล้วก็ไฮไลท์ตรงกรอบหน้าพอไฮไลท์เสร็จแล้วก็จะมาปัดแก้ม ะะลูกตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะต่อไปเราก็จะมาไฮไลท์กรอบหน้ากับไฮไลท์จมูกนะคะไฮไลท์จมูกเพื่ออะไรคะไฮไลท์จมูกเพื่อทำให้เน้นกรอบจมูกให้ดูเป็นคนมีด้านหน่เราได้ไฮไลท์ด้านกับไฮไลท์กรอบหน้าน้วนะคะต่อไปเราก็จะมาปัดแก้มกัน,นะคะ่ะเวลาปัดแก้มนะคะให้ปัดขึ้นนะคะ้วรป,ป,ปัดขึ้นด้วย ื้อนะะคปัดขวาแบบ tinder ได้ไหมอ่ะไม่ใช่นะคะถ้าเป็น tinder มันก็จะปัดหาคู่นะคะขั้น <c oughs> ตอนสุดท้ายเราก็จะมาทาปากันะคะอันนี้เป็นสีโทนอะไรครับ<แ>มันออกจางๆเป็นสีเอดเดอร์เลดด์ล่ะคะ่ะเป็นเชอร์รี่บอมใช่ไหมใช่มันจะไม่ได้แดงมากแต่มันจะเป็นออกไปออกม่วงมากกว่าเหมกับฮาโลวีนพอดีช้ำเลือดช้ำหนองปากช้ำเ นี่ก็คือเสร็จทุกอย่างแล้วนี่ก็คือฟนอ a l ลลุคของมันทาลวีนะคะ Can I only feel the beat mm. Do you feel the rhythm all the way? Mm. Can you see the vision? Everything in this world. We'll be together all the way. I know you feel this movement right here. You just be vibing.